เมื่อวานดูหนังใหม่มาสุริโยไทย อุ้ย นั่นมันยายดาวเพื่อนสมัยป.1ของเราเนี่ย
ใช่ฉันจำได้
เดี๋ยวนี้กล้ามมาเดินโลตัสเลยเหรอ
ไปดูถูกมันดีกว่า
อ้าวดาวปะ
ใช่
จำเราได้ปะเนี่ยซับแอนจอยอ่ะ
จำได้จำได้
จำได้ใช่ไหม นี่แกมาทำอะไรที่นี่อะปกติไม่เห็นมาเดินที่โลตัสอะไรแบบนี้เลย
อ๋อวันนี้เรามาร้านทองอ่ะ
ใส่ทองปลอมก็อยากใส่ทองแท้บ้างสินะ
อุ๊ยทองปลอมเหรอ
ดูเหมือนพวกเธอมีปัญหาเรื่องการดูทองแท้และทองปลอมนะ
ยังไงอ่ะ
ถ้ายังไม่รู้ฉันจะสอนคนที่มีตาแต่หามีแววไม่อย่างพวกเธอดูเอง
ยังไง เธอจะมาสอนฉันดูทองแท้เหรอ
เยบ้านนอกแบบเธอนี่นะจะมีความรู้
ใช่ ถ้าใช้แม่เหล็ก แล้วดูดติดทันทีแสดงว่าทองเส้นนั้นเป็นทองปลอมแน่นอน เพราะใส่เหล็กในปริมาณมากแต่ถ้าเป็นทองคำแท้แม่เหล็กจะดูดไม่ติดและแน่นอนดูดไม่ติดแปลว่านี่
ทองแท้
2. ดูที่ตาโลโก้ร้านถ้าเราใช้แว่นขยายส่องเข้าไปตามข้อรอยต่อต่างๆจะเห็นการตีตาร้านไว้อย่างชัดเจนอันนี้เราต้องใช้แว่นขยายซึ่งฉันเตรียมมาเป็นการการันตีบอกแหล่งที่มาและชิ้นนี้ก็มีซึ่งมันก็แปลว่า
ทองแท้
3. ชั่งน้ำหนักทองคำแท้จะมีน้ำหนักที่ตรงกันเป๊ะอย่างทองนี้เป็นทองแท้เป็นทองน้ำหนัก1 บาทก็จะมีน้ำหนัก 15.2 กรัม ซึ่งมันก็แปลว่า
ฉันเชื่อแล้วแหละว่าทองเธอของจริง
ก็นึกว่าจะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อจะไปถามห้างทองเยาวราชกรุงเทพดูก็ได้นะเพราะที่นี่บริการเขาครบเช็คได้หมด
แต่อย่างเธออ่ะจะมีปัญญาซื้อเหรอขโมยใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ๊ย ขโมย
ขโมยเหรอ ทำไมเธอถึงชอบเป็นคนดูถูกคนขนาดนี้
ก็จริงนี่คนอย่างแกเนี่ยเหรอจะมีปัญญาเดินห้างโลตัสแบบเนี้ย
ฉันเดินได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซี เซ็นทรัล โรบินสัน ฉันเดินได้หมด แต่ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมคนอย่างพวกเธอชอบดูถูกคนอื่นจัง ชอบดูถูกจนคิดว่า เวลาพวกเธอสองคนน่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย พวกเธอจะพูดถึงกันว่ายังไง จะดูถูกกันไหม
ไม่มีทางหรอกอย่า
ไม่มีทางหรอกอย่า
เธอแน่ใจเหรอ ฮะ ฮะ อีกอย่าง พวกเธอก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนี่
แกเคยเห็นที่ดาวมันพูดหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคยเลยนี่แกอย่าบอกนะว่าแกเชื่อที่ดาวพูดอ่ะ
ก็ใช่สิ
อย่าบอกนะว่าแกเคยพูดถึงฉันน่ะ
เออ ก็เพื่อนฉันมันถามถึงแกอ่ะ แล้วฉันก็เห็นว่ามันสนุกปากดีอ่ะ ฉันก็เลยพูดบ้าง
นี่แกพูดว่าอะไร
แค่บอกว่าแกไม่มีใครเอา อายุก็จะ30แล้ว ไม่รู้ว่าจะขายออกไหม
นี่แกแรงเกินไปปะ
ฉันก็ไม่ตั้งใจปะฉันแค่พูดเล่นๆปะแกพูดเหมือนกันแหละ
แต่ฉัน
พอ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 ค่อยไปทะเลาะกันที่อื่น ทีเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ถ้าไม่เจอเองก็คงไม่รู้สึกสินะ และอีกอย่างหนึ่งทองเนี้ย ฉันไม่ได้ขโมยมา และฉันก็ไม่ได้ซื้อสด แต่จริงๆแล้ว ฉันซื้อเงินผ่อน เพราะห้างทองเยาวราชกรุงเทพสามารถผ่อนบัตรเครดิตกสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีแล้วก็บัตรอื่นๆ ถ้าอยากรู้ก็ไปถามหน้าร้านเอาละกัน
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็หยุดดูถูกคนอื่น ไปทำให้ชีวิตพวกเธอสองคนดีขึ้น จนดูถูกกันเองไม่ได้เถอะ ต่อให้พวกเธอจะพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่แคร์หรอก เพราะทองแท้ไม่กลัวไฟ และทองแท้ ทองสวย ทองดี หาได้ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพ